สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้สื่อการทดลองเสมือนจริงเรื่อง การเคลื่อนที่แบบฮาร์มอนิกอย่างง่ายของรถทดลองติดสปริง ขั้นตอนแรก คลิกซ้ายเพื่อเข้าสู่ห้องทดลอง เมื่อเข้ามาแล้วจะพบหน้าต่างดังรูปนะครับ ให้คลิกซ้ายเพื่อล็อกอินก่อนนะครับ ก็ให้น้องๆกรอกชื่อ ชั้นนะครับ แล้วก็เลขที่ กดล็อกอินครับ จุดประสงค์ของการทดลองนี้เพื่อศึกษาการกระจัดและความเร็วของรถทดลอง ซึ่งเป็นการเคลื่อนที่แบบฮาร์มอนิกอย่างง่ายนะครับสำหรับค่าที่เราจะบันทึกในการทดลองนี้นะครับ ก็จะมีการกระจัดนะครับ แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ของรถทดลองนะครับสำหรับวิธีการทดลองนะครับทำการคลิกซ้ายที่รถทดลอง แล้วก็ลากออกมาจากจุดสมดุลที่มันอยู่นะครับ กดดับเบิลคลิกที่รถทดลองนะครับ เป็นการปล่อยให้มันเคลื่อนที่นะครับ ซึ่งการเคลื่อนที่ก็จะเป็นแบบฮาร์มอนิกอย่างง่าย ในการทำการทดลองนะครับ เราต้องเปิดสวิตช์เพื่อให้เครื่องเคาะสัญญาณทำงานก่อนนะครับ จากนั้นกดดับเบิลคลิกที่รถทดลอง รถทดลองจะเคลื่อนที่ครึ่งคาบของการเคลื่อนที่นะครับ ปิดสวิตช์เพื่อหยุดการทำงานของเครื่องเคาะสัญญาณ จากนั้นกดดับเบิลคลิกที่แถบกระดาษนะครับ scroll เมาส์เพื่อทำการซูมสำหรับวิธีการบันทึกค่าการกระจัดนะครับ เราสามารถอ่านค่าการกระจัดได้จากไม้บรรทัดโดยตรงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ที่ 0 วินาทีนะครับ การกระจัดก็เป็น 0 นะครับ ที่ 2 นี้นะครับ การกระจัดอ่านได้ประมาณ 0.20 เซนติเมตร ที่ 4 นะครับ อ่านได้ประมาณ 0.50 เซนติเมตรนะครับ สำหรับ ความเร็วนะครับ เราจะต้องทำการคำนวณนะครับ โดย เราจะต้องหาระยะทางที่ รถทดลองนะครับเคลื่อนที่ไปได้นะครับ ระหว่าง 2 ช่วงจุด หากเราต้องการหาความเร็วของรถทดลองเมื่อเวลาผ่านไป 1 ส่วน 50 วินาทีนะครับ เราจะต้องวัดระยะทางระหว่าง จุด นี้นะครับ กับจุดนี้ก็ซึ่งก็คือการกระจัด ที่เวลา 0.2 ส่วน 50 วินาทีนะครับ ในที่นี้ก็คือ 0.20 จากนั้นนะครับ เอาระยะทางหารด้วยเวลาก็จะเป็น ความเร็ว ระยะทางก็คือ 0.20 เวลาคือ หารด้วยเวลาก็จะคือ2ส่วน 50 นะครับ 2 แล้วก็คูณด้วย 50 นะครับ เพราะฉะนั้นความเร็วที่ได้ตรงนี้ก็นะครับ ก็คือ 5 เซนติเมตรต่อวินาที ถัดมานะครับ เป็นความเร็วที่เวลา3ส่วน 50 วินาทีนะครับ เราก็ต้องทำการวัดระยะทางที่รถทดลองเคลื่อนที่ไปได้นะครับ จากจุดนี้นะครับ ก็คือ จุดที่วัตถุเคลื่อนที่ไปได้ 2 วินาที กับ จุดนี้นะครับ ก็คือจุดที่วัตถุเคลื่อนที่ไปได้4ส่วน 50 วินาที หรือก็คือ ให้นำค่า ระหว่าง ค่านี้นะครับ กับค่านี้มาลบกัน ก็จะได้ 0.30 นะครับ ทำการหาความเร็ว โดยการนำเอาค่า 0.30 นะครับ ขอโทษนะครับต้องลบออกก่อน 0 0.30 คูณ 2 ขอโทษ หารด้วยเวลานะครับ หารด้วย 2 คูณด้วย 50ความเร็วก็จะเป็น 7.5 นะครับ เมื่อเราบันทึกผลการทดลองครบทุกค่าแล้วนะครับ เราจะทำผลที่ได้ไปเขียนกราฟ ซึ่งขั้นตอนแรกนะครับ ในการเขียนกราฟนะครับ เราก็จะต้องทำการกำหนดสเกลของตารางกราฟก่อนนะครับ ก็ใส่ค่าลงไป สมมุติผมใส่สเกลตารางครบแล้วนะครับ ถัดมาเราจะทำการลงจุดข้อมูล โดยทำได้โดยการคลิกที่ดินสอนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เราลงจุดข้อมูลต่างๆ แล้วก็ลงจุดข้อมูล สมมุติเราลงจุดข้อมูลผิดนะครับ เราสามารถทำการแก้ไขโดยการคลิกที่ยางลบนะครับนำมาลบได้ แล้วเมื่อเราเขียนจุดข้อมูลครบแล้วนะครับ เราก็จะทำการลากเส้นแนวโน้ม ทำได้โดยการกดคลิกซ้ายนะครับ ค้างไว้แล้วก็ลากเส้นนะครับ เมื่อเราทำการเขียนกราฟระหว่างการกระจัดกับเวลาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้คลิกที่ถัดไป ถัดมานะครับก็จะเป็นการเขียนกราฟความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วและเวลานะครับสำหรับขั้นตอนการเขียนเนี่ยก็จะเหมือนกับการเขียนกราฟระหว่างการกระจัดกับเวลาครับผม